เรียนแบบครูอ้ายวันนี้พาเด็กๆทำตัวละครจิตตนครนครหลวงของโลก ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติมค่ะ โดยครูอ้ายปริ้นแบบมาให้เด็กๆได้เลือกตัวละครที่เด็กๆอยากทำได้เลย โดยมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมว่าเด็กๆสามารถทำตัวละครออกมาให้แตกต่างจากเดิมได้ เพิ่มเติมจินตนาการของเด็กๆเข้าไป ตัวละครไหนที่ดีอยู่แล้วเราจะเพิ่มเติมพลังอะไรเข้าไปได้อีกบ้าง หรือถ้าตัวละครร้ายของเราจะปรับเปลี่ยนลักษณะให้เป็นไปในทิศทางที่ดีได้อย่างไร ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะครูอ้ายสอนรายวิชาเพิ่มเติม 2 ห้อง เด็กๆก็ตกแต่งตัวละครเพิ่มเติมกันเต็มที่เลยค่ะ บางคนก็เริ่มตัดตกแต่งแล้วก็ประกอบตัวละครแล้ว แบบตัวละครมีทั้งหมด 6 แบบด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยเจ้าเมือง คู่บารมี มโน โทโส โรโพ สมุทัย คู่อาสวะ และก็ศีลค่ะ หลังจากนั้นครูอ้ายก็มานั่งวาดเส้นตัวละครบางตัวที่แบบไม่สมบูรณ์ เตรียมไว้ให้เด็กๆอีกห้องค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ